ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ทวีจี้หมอวรงค์รับผิดชอบปูดเรื่องถุงขนม 2,000 ล้านที่ฮ่องกงก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับก็เรื่องของถุงขนมที่พูดออกมานะครับแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะมาเชื่อมโยงกันอะไรกันนะครับก็ต้องรอดูนะครับคุณหมอวรงค์จะมีท่าทียังไงแต่ล่าสุดนะครับมีนะครับทวีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ได้ออกมาพูดว่าให้รับผิดชอบแต่ผมก็ยังงงนะครับพูดถึงประเทศสารขันแต่คนจะโยงไปอะไรไปหรือจะเป็นยังไงก็คงต้องติดตามว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับทวีชี้รอฟังศาลตัดสิน 112 เหน็บหมอวรงค์เนี่ยปูดถุงขนมภาค 2 ต้องรับผิดชอบเมื่อเวลา 9:05 น.วันที่ 18 มิถุนายนที่ทำเนียบรัฐบาล พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.กรณีที่ศาลอาญาจะพิจารณาคดีประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีว่าได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ศาลทราบว่านายทักษิณได้ไปรายงานตัวแล้วถือว่าได้เข้าสู่ขบวนการแล้วส่วนประเด็นจะเป็นอย่างไรนั้นให้รอฟังจากศาล ผู้สื่อข่าวถามว่าขั้นตอนอย่างไรการได้รับการประกันตัวเป็นกรณีที่ได้รับการประกันตัวจะเป็นอย่างไรพันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าเดี๋ยวก็รู้จะเป็นอย่างไรเพราะเป็นเรื่องที่ปฏิบัติตามปกติเราไม่ได้เตรียมการอะไรเป็นพิเศษเมื่อถามว่าหากไม่ได้รับการประกันตัวการใช้สิทธิ์ในการพักโทษจะสามารถมาใช้กับคดีนี้ได้หรือไม่พันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าไม่อยากให้เป็นคำถามสมมุติเพราะโดยหลักการตามศาลรัฐธรรมนูญมาตรา 29 คุ้มครองอยู่แล้วว่าศาลต้องให้ประกันตัวเป็นหลักเว้นแต่เหตุที่มีการหลบหนีจึงไม่อยากให้มีการสมมุติและให้ประเด็นนี้ขึ้นมา เมื่อถามกรณีของนายทักษิณสามารถเทียบเคียงกับคดีของผู้ต้องหารายอื่นในคดีมาตรา 112 ที่ได้รับการประกันตัวได้หรือไม่พันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าต้องดูเป็นรายคดีและส่วนใหญ่ในช่วงหลังผู้ต้องหาในคดีมาตรา 112 จะได้รับการประกันตัวส่วนขบวนการประกันตัวจะเสร็จภายในวันเดียวหรือไม่นั้นศาลจะรอตนไม่อยากจะตอบแทนไปก่อน เมื่อถามว่ากรณีนี้ใน กรณีที่ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีอ้างว่ามีกรณีการจ่ายเงินถุงขนม 2,000 ล้านที่ฮ่องกงจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ทักษิณไม่ได้รับการประกันตัวหรือไม่พันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าเชื่อว่าศาลจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมารับฟังแต่ส่วนตนในฐานะที่เคยอยู่ในขบวนการยุติธรรมเห็นว่าการออกมาพูดแบบนี้ผู้พูดต้องรับผิดชอบเพราะขบวนการยุติธรรมเขาอยู่กันด้วยความมีเกียรติและความซื่อสัตย์สุจริตนะการที่จะออกมาพูดอะไรต้องมีข้อมูลพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงเนื่องจากเกี่ยวข้องกับหลายองค์การทั้งนี้ตนยืนยันว่าขบวนการยุติธรรมทุกคนต้องทำตามกฎหมายขอให้ดูกันต่อไปก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า ไม่เถียงครับขบวนการยุติธรรมต้องทำไปตามกฎหมายแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับ จะไม่มีใครเชื่อนะครับคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมเลยถ้านะครับขบวนการยุติธรรมทำให้ประชาชนเชื่อมั่นและศรัทธาในขบวนการยุติธรรมได้แต่การที่วันนี้นะครับมีคนที่เชื่อหมอวรงค์มากเนี่ยมันเป็นเพราะขบวนการยุติธรรมนั้นมันทำให้ประชาชนไม่เชื่อมือไม่เชื่อถือไม่เชื่อมั่นและไม่ศรัทธาหรือเปล่าขบวนการยุติธรรมประชาชนมองว่ามันไม่ยุติธรรมมันสองมาตรฐานหรือเปล่าและคนในขบวนการยุติธรรมสามารถใช้เงินซื้อได้หรือเปล่านี่คือประชาชนตั้งคำถามเอาไว้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ